พอดีนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การติดน้ำหนักที่หัวไม้นะครับก็ หลักๆเลยเนี่ยลองสังเกตดูไดรเวอร์สมัยนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่รุ่นนี้นะครับรุ่นทั่วๆไปเนี่ยมักจะมี การปรับน้ำหนักนะครับ ถ่วงน้ำหนัก ปรับเปลี่ยนน้ำหนักได้นะครับ เลื่อน อาจจะมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเลื่อนเป็นโค้งๆนะครับเลื่อนเดินหน้าถอยหลัง อะไรต่างๆเนี่ย เขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่อที่จะ ปรับจุด cg นะครับหรือ Center of Gravity ของหัว cg เนี่ยลองนึกภาพสมมุติว่าเป็นหัวไม้อย่างนี้นะครับ cg มันจะเป็นจุดสมมุติจุดหนึ่งนะครับอยู่ ลึกเข้าไปตรงกลางของ ศูนย์กลางของน้ำหนักทั้งหมดนะครับถ้าอย่างเงี้ยจุด cg ก็เหมือนจะอยู่ตรงกลางในหัวนะครับอาจจะค่อนไปทางไหนทางหนึ่งขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเขา การเลื่อนจุด cg เนี่ยจะทำให้ flight ball เปลี่ยนได้นะครับ คราวนี้ที่แบรนด์ต่างๆเขา ทำหมุดให้เปลี่ยนน้ำหนักให้เปลี่ยนหรือให้เลื่อนทั้งหมดเนี่ยเพื่อเปลี่ยนจุด cg เนี่ย ในกรณีที่ถ้าหัวเราเนี่ยไม่มี ไม่สามารถจะเปลี่ยน cg ได้เราก็คือสามารถจะติดน้ำหนักในที่นี้ก็อาจจะเป็นเอาตะกั่วนะครับหรือ ส่วนใหญ่ก็เป็นตะกั่วครับหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นน้ำหนักติดแล้วมันไม่หลุดนะครับ ส่วนมากถ้าเกิดเราจะติดน้ำหนักเพื่อที่จะทำให้ swingweight เยอะขึ้น ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับอาจจะติดไปตรงกลางๆอย่างนี้นะครับ ธรรมดาอย่างนี้เลย cg ก็อาจจะต่ำลงมาข้างล่างนิดนึงแต่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนมากนักอันนี้ก็คือการเพิ่มน้ำหนักนะครับ ถ้าเกิดเราตีแล้วลูกค่อนข้างสไลด์นะครับก็คือถ้านักกอล์ฟถนัดขวาเนี่ย ตีแล้วลูกพุ่งไปทางซ้ายนิดนึงแล้วก็โค้งไปทางขวาเลยนะครับลูกสไลด์อย่างนี้เนี่ย เราติดน้ำหนักช่วยได้ก็คือ ติดบริเวณนี้นะครับบริเวณคอไม้ จุด cg ก็เลื่อนมาบริเวณนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติของวัตถุทุกชนิดก็คือมันจะหมุนรอบจุด cg นะครับ ดังนั้นถ้าจุด cg อยู่ ไกลมากๆเนี่ยสมมติจุด cg อยู่ด้านไกลเนี่ยมันก็จะทำให้ปิดหน้าไม้ได้เร็วขึ้นนะครับ นักกอล์ฟก็มีแนวโน้มที่จะ หน้าไม้เนี่ยจะ square หรือจะปิดนิดนึงในขณะที่ไม้กระทบลูกเพราะฉะนั้นลูกมันก็จะสไลด์ได้ยากขึ้น ในทางกลับกันถ้านักกอล์ฟตีแล้วรวบนะครับหรือตีแล้วลูกฮุก อยากจะติดตะกั่วเพื่อช่วยลดอาการฮุกนะครับหรือพูดง่ายว่าติดตะกั่วให้มันตี fade ให้มันสไลด์ขึ้นมานิดนึงก็ทำทำตรงกันข้ามหรือติดด้าน toe นะครับ ติดบริเวณนี้นะครับ ถ้านักกอล์ฟอยากอ่าตีตรงอยู่แล้วแต่อยากให้มันลูกลอยง่ายขึ้นหน่อยนะครับหรือตีง่ายขึ้นนิดนึง ติดด้านหลังครับ ถ้านักกอล์ฟอยากให้ลูกพุ่งมากๆโอเคแต่ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันนะครับติดบริเวณนี้เลย มันจะดึงให้ จุด cg สูงขึ้นนะครับแล้วก็เลื่อนจุด cg มาด้านหน้าเพราะฉะนั้น ลูกจะพุ่งต่ำสุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับการติดตะกั่วนะครับ น้ำหนักที่ติดผมก็แนะนำว่าถ้าใช้เป็นพวก balance up ก็ประมาณสี่กรัมห้ากรัมเนี่ยก็มากแล้วนะครับหรือลองติดแค่ประมาณสักกรัมสองกรัมก็น่าจะเห็นผลนะครับ อีกส่วนก็คือ ถ้าอยากให้ลูกพุ่งต่ำลงมานิดนึงหรือไม้กอล์ฟมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงบางที ลองมาติดบริเวณก้านก็ทำได้นะครับ อาจจะติดบริเวณนี้นะครับ จริงๆถ้าไม่ให้เปลี่ยน swing weight เลยเนี่ยอาจจะต้องติดตรงส่วนที่มัน balance เลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมว่าติดบริเวณใต้ๆ grip นี้นะครับ พันตะกั่วบริเวณนี้มันจะเพิ่ม total weight ขึ้นมา swing weight อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ก็คือ อยู่ในเกณฑ์ที่ feeling ที่หัวเนี่ยยังมีอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าติดบริเวณนี้แล้วก้านจะหักนะเพราะว่าก้านเนี่ยการทำงานหลักๆเนี่ยมันจะ ต่ำลงมาตรงนี้ก็คือช่วยทำงานแต่ก็คือประมาณหนึ่งนะครับไม่ไม่หักแน่นอนครับ บางคนอาจจะทำ counter balance อาจจะถอด grip ออกมา ใส่น้ำหนักเข้าไปด้าน grip นะครับเพื่อลด swing weight เพื่อเพิ่มน้ำหนักรวมอะไรอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ผมว่า counter balance ดีที่สุดก็คือ ให้มันลงมาจุด balance นะครับพูดง่ายๆลงมาต่ำลงมาหน่อยอาจจะติดบริเวณนี้นะครับจะเห็นผลกว่า